บุรีรัมย์เมืองทองสองทีมที่ดังสุดของไทย หลังซัดกันไฟแลบเสมอ สองสอง ล่าสุดกวินโกเมืองทองถูกแซวว่านอกจากบินได้ดึงได้ด้วยเพราะเกมนั้นนี่ดึงเกมช้าตลอดเลยนะเพ่ กวิน บินได้
ครับ
ล่าสุดนี่ดึงได้ด้วยนะฮะ
ดึงหมายถึงดึงอะไรฮะ
เหมือนกับคุณถ่วงเกมอ่ะอันนี้เป็นแท็กติกใหม่หรือเปล่าหรือว่าหรือว่าหรือว่าเบื่อหรือว่าเบื่อชื่อเล่นกวินบินได้แล้ว
แต่ถ้าพูดถึงว่า <laughs> ถ้าพูดถึงเป็นเป็นช่วงจังหวะมากกว่า
อืม
คือคือผมก็ทำทุกอย่างที่อยู่ในกฎกติกา คือคือ
คือมีเล็กน้อยแต่กรรมการก็ไม่ได้ให้ใบเหลือง
ก็ก็ไม่มีอะไรก็คือ
ก็แปลว่าไม่ได้น่าเกลียด
คือผม คือผมก็ว่าผมก็ก็ก็ตามตามจังหวะของเกมไป
กวินก็เลยคิดว่าอยู่บนแคทวอล์ก
<laughs>
ส่วนสงครามคู่นี้ก็มีมาสี่ปีสิบแปดนัดเมืองทองเสมอเก้าแพ้เก้ายังไม่เคยชนะบุรีรัมย์เลย คุณคิดว่าคุณต้องทำยังไงถึงชนะเขาได้แล้ววันนั้นคิดว่าต้องรออีกนานแค่ไหน
คือผมไม่สนใจหรอกว่าจะชนะเมื่อไหร่ คือไม่ว่าจะเจอทีมไหนอะพยายามที่จะชนะทุกทีมอยู่แล้ว สนใจตอนจบฤดูกาลว่าเราต้องเป็นแชมป์
พรุ่งนี้เด็ดเจอกันแต่งงานสนามกีฬา